จำได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องฟังอีก รอคอย รอคอย เธอมาแสนนาน
โอ้ยแต่ฟังก่อน ทีเนี้ยนะเออ
ฮะ
แปลว่าอะไรวะ
ชาติที่แล้วฉันเป็นผู้หญิงเจ้เป็นผู้ชาย
ถูก ใช่ inner เราจะได้เนาะเพราะเราเป็นนักแสดงนำ
วีคหน้าเจ้ได้เพลงนี้จ้ะ I'm a Barbie girl
บายยิ่ง
in
ร้องลูกทุ่งดีใจว่ะ แก รองเท้า ชัดยิ่ง
<laughs> ชัวร์
สรุปท่อนบนผู้ชาย
ยืนเทียบกันดิ
ยืนดิ
เฮ้ยสูงกว่าอีกอ่ะ
ยัง ได้อยู่ กูขำแล้วนะ บายก็ <laughs> ยากตรงนี้แหละจริง มันยากตรงอันนี้แหละทะลุไปได้ไง ต้องใส่ทุกวันให้ชินจ้ะ
รองเท้าสวยอ่ะ
รอคอยเธอมาลองดิ